แปดเก้าสามสอง
六月的风温柔轻抚脸庞，古老世界听脚步回响，当那下的故事笑声满乡。哦，凤凰的梦是水中的月亮，一家人手牵手，心贴着家乡。
ไหมเนี่ยฮะ จะถอยมาแล้วล่ะ ไอ้นะครับเนี่ยมาสอนผูกเชือกรองเท้ากันที่สนามบิน
六月的旅程像歌一样
เปลี่ยนสายเป็นแบบไม่ต้องผูก
悠扬。
ได้แล้วนี้ไทยกับ
溪水边左手中捧着月光，桥上的灯影双影成双。
เจีย
六年如水，倒影历史广场。
ห้องเลย
哦，记得那天那夜风微凉，
นะครับ คือ กลุ่มที่จะไปเที่ยวประเทศจีนค่ะตอนนี้สมาชิกมาครบแล้ว
记得笑声藏在石墙。
แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากระบบเช็คอินล่มนะครับ
凤凰的梦是水中的月亮，
ต้องรอกันก่อนครับ
一家人手牵手，心贴着家乡。
ฝากเด็กไว้ให้ช่วยเฝ้าของครับ
六月的旅程像歌一样
เตือนหลับด้วยนะเนี่ย
悠扬。
ขนาดหลับยังต้องอะไรนะ เวลาหลับต้องทำไงนะเอามือเกี่ยวไว้นะครับเนี่ย ดีมาก อันนี้ไม่เซฟนี่นะครับ
记得那天那夜风微凉，
เกือบครบทุกคนแล้วครับ ขาดเอนะครับ
记得笑声藏在石墙。凤凰的梦是水中的月亮，一家人手牵手，心贴着家乡。
พัชรพงษ์
พระพงศ์พระพงศ์มาเซ็นไม่ไม่พี่ปุ้ยเขาเซ็นตรงนี้เลยเราเก็บไว้ก็เก็บไว้ทีเดียวไม่รู้ว่าเซ็นกับไม่ปุ้ย
六月的旅程像歌一样悠扬，梦中摇曳，像摇篮在晃。妈妈的歌声让心头柔软，
ระบบขัดข้องแต่เราก็ยังได้ขึ้นเครื่องตรงเวลานะครับ
灯火阑珊是家的方向。
เครื่องไม่ดีเลยนะครับ
เราทำโปรแกรมเรียบร้อยเราก็จะเข้าที่พัก รับกุญแจรับกระเป๋าเข้าที่พัก คร่าวๆนะ
สิบโมงเหรอ
ว่าอย่างไรล่ะ ว่าอย่างนั้นแล้ว เพราะนั้นนะครับเดี๋ยวของของที่ท่านจะหยอดไว้บนรถบัสนะครับถ้าท่านจะใช้ที่โรงแรมห้องน้ำอุดมด้วยนะครับเพราะว่าจะเจอข้างใน อีกที อีกทีเอาเปล่านี่
เออเมื่อกี้
สนามบินมณฑลฉางซานนะครับ
木舟摇曳，像摇篮在晃。妈妈的歌声让心头柔软，
ไปยัง ไป ขึ้นไปบนนะ
灯火阑珊是家
กำลังวุ่นวายในการเอากระเป๋าขึ้นรถนะครับ
的方向。
ไปที่จะเจอที่โรงแรมนะครับ
อันนี้เป็นรถที่เรานั่งจาก
มียูทูบเบอร์อาชีพด้วยนะครับสบายนะสมปองนะโอ้มีกล้องใหญ่ด้วย
สนามบินไป ไปสนาม
ก็นะฮะอย่ายินดีรับนะฮะสู่เมืองจีนครับผมนี่ฮาวครับ
อันนี้เป็นเบาะ รถนะครับ นั่งสบายดีครับ
ก็เสียงวัยรุ่นนะฮะ
กว้างมากครับดูบิ๊กซีครับ
มาเมืองจีนต้องห่าวนะฮะห่าวนะห่าวห่าวหอหีบนะฮะไม่ห่าว
นั่งสบายมากครับผม
อ่า นะ นะฮะ
มื้อนี้เรากินเบอร์เกอร์นะครับ
พี่น้อง
ที่เราสั่งมาประเทศไทยก่อนครับ เพราะเราต้องนั่งรถอีกสี่สิบนาที
อันนี้นะ
ต้องใช้เวลาครับ
แล้วก็ไก่ไก่คนนี้
มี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 อันนี้เบอร์เกอร์ปลา
อ่าตัวนี้
อย่าถามนะ
ได้ได้ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่ามันแปลว่าอะไร เป็นเป็นในนี่เลยอะอะไรนะ เออที่แปะที่แปะตามแยก
เออ
เผือก
เหมือนเลย
ฮาโรด
เราทำยาย่าดูว่ามันคืออะไร ช่วยแปลให้ฟังหน่อยใช่ใช่
กินแล้วมีพลัง
อ่า
ฟ้าก็คือโชคดีเฮงๆรวยๆเยอะ
อ๋อแปลว่าโชคดีรวยๆอ่า โอเค หลังซองนะครับ มี Chinese Burger เลยครับ รสชาติเป็นไงบ้างเบอร์เกอร์จีน มันหวาน
หวังเยอะ
สถานีรถไฟนะครับลงมาสูง
รถสองโมงอ่ะ
บ่ายสาม นัดเจอกันบ่ายสามนี่พอดี
แล้วจะเรื่องจริงดิแล้วจะไปไหนก่อนเข้าไปก่อน
เขาไป
ให้รถพักก่อน
ที่ที่ที่ห้าง เอาบัตร
老歌的风温柔轻抚脸庞，古老世界听脚步回响，阳光下的故事，笑声满乡。
เข้าสถานีรถไฟมาครับก็ต้องไปสแกนนะครับ คนเยอะมากเลยครับคนจีน ต้องขึ้นมาเดินต่อไปนะครับ ต้องขึ้นไปชั้นสองเลยครับ
凤凰的梦是水中的月亮，一家人手牵手，心贴着家乡。六月的旅程像歌一样悠扬。
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอาแล้วตัวจิ๋วไปไหนหมดอะ
溪水边坐，手中捧着月光，
อันนี้เป็นภายใน
桥上的灯影双影成双，
น่าจะรู้สารขาออกแล้วครับ
流年如水倒影遗世广场。
ใหญ่ทุกที่ครับ ครับ ลงมาถึง ก็มาซื้อเลยครับ ชาจีนครับ
记得那天那夜风微凉，
อดกินนะครับ พอดีไม่มีไข่มุก
记得笑声藏在石墙。
ให้มานั่งอยู่ อดกินนะครับ
凤凰的梦是水中的月亮，
ข้างบนสถานีครับก็จะมี คล้ายๆฟู้ดคอร์ทครับ
一家人手牵手，心贴着家乡。六月的雨常像歌一样
ขายอะไรก็ไม่รู้ครับ ร้านชานี้สาขาเยอะเลยนะครับ
悠扬。
เดินมาเห็นตลอดทางครับเนี่ยผู้หญิงถือพัดนะครับ นี่ก็มีสตาร์บัคด้วยนะครับโน่น แหล่งกินสตาร์บัคอยู่กลุ่มหนึ่งครับ
木舟摇曳，
เราจะลอง Luckin Coffee ดูครับ
像摇篮在晃。
คราวที่แล้วเราไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวเราจะลองด้วยจะชำระเงินได้ไหมครับ
妈妈的歌声让心头柔软。
แล้วครับร้านนี้คนเยอะอีกแล้วครับ
灯火阑珊
ใช่คนเยอะอีกแล้วครับ
是家的方向。
แต่ร้านอื่นเงียบนะร้านเนี้ยคนเยอะ
ใช่ ใช่ครับตั้งแต่ข้างบนไม่รู้เธอคือใครครับ ร้านนี้คือคือคือใครครับ เป็นไงอร่อยไหมลูกอืม พึกเป็นไงพึกรสชาติเป็นไงลูก
木舟摇曳，
ดีไหม
像摇篮在晃。
ไหนเยี่ยมเยี่ยมทำไงดิเยี่ยมทำไง เนี่ยโอเค
妈妈的歌声让心头柔软。灯火阑珊是家的方向。
ระหว่างรอขึ้นรถไฟครับ ก็มานั่งรอที่ชานชาลาก่อนครับ รถไฟออกบ่ายสามนะครับบ่ายสามครึ่งครับ
ไม่ได้ไปไม่ได้กินคราวที่แล้วก่อนชุบไป
木舟摇曳，像摇篮在晃。
เรารอ บี หก ครับ
妈妈的歌声
เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงไป
让心头柔软。
ในเวลาประมาณสักสองชั่วโมงครับ
灯火阑珊
ไปที่ ผู้หวง
是家的方向。
ว่าเราสแกนพาสปอร์ต
รถไฟฟ้าความเร็วสูงครับที่ฉางซานครับ
คนสวยนะคะ
เราจะใช้เวลาในการนั่งสองชั่วโมง เพื่อไปที่หมู่บ้าน
คุณพี่คะมีที่พักแบตเตอรี่นะคะ
รถไฟความเร็วสูงครับ ที่วางขวาก็ กว้างดีครับ เหลือครับ นั่งสบายกว่าบนเครื่องบินเยอะครับ
ขอให้เขา ให้เขา เขารู้เบอร์
นั่งขา เหลือเยอะเลยครับ ครับ อันนี้เป็น second class นะครับ
นี่คือธรรมดา
ธรรมดา
หรอ เออเขาบอกความเร็วนะเดี๋ยวคอยดูมันจะขึ้นไปถึงสามร้อยหกสิบมั้งสามร้อยแปดสิบ
ต้องสักพักนะ
ใช่อันนี้มันยังอยู่ ออกมาผ่านเมืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเร็วขึ้น
ตอนนี้สองร้อยสิบเก้ากิโลเมตรครับ
有线索的看。
ยังสองร้อยเก้าสิบห้านะครับ ยังไม่ขึ้นสามร้อยแล้วนะครับ สถานีเฟิ่งหวงนะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบนะครับ กำลังซื้อเฟิ่งหัว Ancient Town ซื้อตั๋วอยู่ครับ มีไกด์เราซื้อตั๋วครับ
มันไม่ลง
นี่นะครับ
speed
ระหว่างรอซื้อตั๋วนะครับแต่ละคน
ธรรมชาติเป็นแบบว่าชม ชมเมือง ไม่ไม่ได้แบบเซี่ยงไฮ้
ช่วง ช่วง ไปร้านอะไรอ่ะ แล้วทนไม่ให้ยอมผมอ่ะ
นะครับ แต่ก็มาวิจารณ์ในผัวเราก็ไม่รู้ครับเนี่ย
แต่ว่าชวน ชวนไปทำมันเป็นสีแบบ ที่ก็ทำก็ต้องทำเรื่อยๆ
ใช่
ใช่เข้าใจแล้วนะ
อย่างน้อยก็เดือนสองครั้งใช่ไหม
พวกถ่ายวิดีโอวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันหมู่บ้านอะไร
ต้องห่วงต้องห่วง
สถานีที่จะขึ้นรถไปหมู่บ้านนะครับเฟิ่งหัวครับ รถบัสที่จะไปหมู่บ้านนะครับ กำลังรอรถนะครับ จะรอขึ้นรถอยู่ครับ
站啊，全都要站啊。
ออกจาก High Speed Train Station นะก็สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง แล้วก็กำลังจะขึ้นรถบัสไปเมืองโบราณนะจะออกตอนหกโมงห้านาทีค่ะ ไปได้แล้วเพราะไม่มีที่นั่งนะ อันนี้บัสยืน
คนสวยคะข้างร้านเลยคะ
นี่ตีตัวยืนนะครับ ไม่ตีตัวนั่ง
ตอนแรกก็อยากจะนั่งแต่เสียงดังฉันอาย
เดี๋ยวไม่ไหว
ตีตัวยืนครับ
เลย
ดูยาย่าครับ พยายามให้ไปนั่งจังเลยครับ
มีที่ไหนนั่งเลยนะ
เราอะผอมบางเรานั่งเลยนะ
ไม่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 
ติดตัวยืนกันทั้งนั้นเลยนะครับ
六月的风温柔轻抚脸庞，古老世界听脚步回响，刚拿下的故事笑声满乡。哦，凤凰的梦是水中的月亮，一家人手牵手，心贴着家乡。六月的旅程像歌一样
ที่จีนที่มีมินิโซด้วยนะครับ เราพัก โรงแรมนี้ ตรงนี้ หามื้อแรกครับ ที่ที่โช
悠扬。溪水边左手中空着月光，
ได้ไข่เจียว
อันนี้น้ำพริก
桥上的灯影双映着
มีใครเอากิ่งไขว้มั้ยกิ่งไขว้
流年如水，倒影美
เปิดเบียร์ไหมครับ
ครับ
时光长。
เขาบอกเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ
哦，记得那天那夜风微凉，
ป๊อปเอาเดี๋ยวเบียร์ป่ะ
记得笑声藏在石
อ๋อได้ค่ะ
上面写ว่า粉蒸肉。
墙。凤凰的梦是水中的月亮，
姐，姐，这个是不是粉蒸肉？
一家人手牵手，心贴着
粉蒸肉是吧？粉是什么粉啊？
มันคืออะไรวะ
家乡。
粉是什么来的？
六月的旅程像歌一样
啊？啊，那
悠扬。
那就呃，ภาษาจีนเรียกว่า粉蒸肉，แล้วก็ด้านในเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูแล้วก็ข้างนอกเป็น อ่าที่บางทีมี小米อ่ะ
记得那天那夜风微凉，
เป็นสีเหลืองเล็กๆอะรู้จักไหม
ไข่ตั้ง
记得笑声藏在石墙。
สรุปเป็นไทยว่า ไม่ <laughs>
凤凰的梦
นี่ได้ผักอะไร
是水中的月亮，
เอาอะไร
มะเขือ
มะเขือใช่ไหม
一家人手牵手，心贴着家乡。
อ๋อ ไม่บอก ก็มีอะไรนะเกี๊ยวซ่า
六月的
ไม่ใช่นะ
เกี๊ยว
旅程像歌一样悠扬，
อันดูเดี๋ยวเนี่ย จ้าจ้า
木舟摇曳，想要蓝彩虹。
มันมาดูไม่เหมือนแอปเปิ้ล
嗯，
妈妈的歌声让
对。
แข่งกันน่าดูเลยว่ะ
心头温暖，
มีหลาย มีหลายแก๊งด้วย
灯火阑珊是家的方向。
มันในขวดเหรอ
โอ้อันนี้สีสี
เอ๋อ
今晚过往情自雄，始终一生不。
ต้องเช่าชุดที่นี่เลยนะครับ เหตุผลแล้วครับทำไมว่าไกด์ยาย่าเราถึงต้อง มีลำโพงไว้สู้
湖州摇曳，
โอ้โหเสียงดังมากครับเมื่อกี้
像摇篮在晃。
มีถึงสี่ วง
妈妈的歌声让心头柔软，
สองพันปี สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามกันมาหลายคนไหม
灯火阑珊是家的方向。
มาก่อนมาก่อน
ที่ชี้จับที่เลย ต่อชุดนี้เลย
นานๆเจ๊จะยอมของอาทิตย์
นั่นเมื่อกี้บอกอยู่ว่าไม่ยอม
ซื้อไอติมกันเลยนะครับ
老歌的风温柔轻抚脸庞，古老世界静悄不回响。两个家的故事，笑声满乡。凤凰的梦是水中的月亮，一家人手牵手，心贴着家乡。六月的旅程像歌一样悠扬。溪水边坐，手中捧着月光，桥上的灯影双影成双。流年人水倒影，你是空场。记得那天那夜风微凉，记得笑声藏在水里墙。凤凰的梦是水中的月亮，一家人手牵手，心贴着家乡。六月的旅程像歌一样悠扬。
ได้แล้วครับนั่นแหละ อ่ะคุณจูนมาแล้ว
ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อย
ยืดได้ยืดได้สวยเลย
ใกล้ๆกันหน่อย
ครับ
泸州摇曳，像摇篮在晃。妈妈的歌声让心头柔软，灯火阑珊是家的方向。
ก่อนหยุดก่อนอ่ะสองท่านหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดนะหยุดนะหยุดนะหนึ่งสอง
雾昼夜夜，
กัน
想要蓝彩虹，妈妈的歌声让心头柔软。
บรรยากาศ
灯火阑珊
ในเมืองนะครับตอนกลางคืน
是家的方向。
แสงไฟสวยดีนะครับ
雾昼夜夜，想要蓝彩虹，妈妈的歌声让心头柔软。灯火阑珊
สะพานกระโดดครับ
是家的方向。
กำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะครับ
ไหม เอากล้องไป
ไม่เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่เมืองโบราณเฟิ่งหวงนะคะ ก็ บรรยากาศเรามาถึงเย็นมากแล้วนะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณห้าหกโมงแล้วค่ะ ก็ทานข้าวเสร็จเพิ่งจะออกมาเดี๋ยวจะต้องลงเรือเนาะ ก็บรรยากาศกลางคืนสวยดีค่ะ มีไฟ ก็เปิดไฟ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสะพานหิน ซึ่งเมื่อกี้เราเดินผ่านไปละ เดินไปถ่ายรูปมาเราก็วนกลับมา ก็บรรยากาศกลางคืนสวยดีค่ะ เมืองโบราณเฟิ่งหวงค่ะ ไป ก็เดี๋ยวคงต้องลง เดี๋ยวเราจะลงเรือเนี้ยละค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปชม
อันนี้เป็นตัวประกอบอันนี้เป็นตัวประกอบ
โบราณนะ
ก้าวมาเลย
ลูกค้าครับก่อนแล้วสองคนสองคน เราลองโบราณค่ะนะคะ
มีห่วงยางอ่ะ เอาพี่บอสเดี๋ยวโบกมือให้น้องเขาด้วยนะไอพี่เขาด้วยนะ
แต่งตัวสิถ่ายรูป
เขาเต้นด้วยแม่ เขาเต้นเข้าจังหวะ ตึ๊ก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  จะทำจังหวะให้เขาเพิ่ม โอ้
เราจะโปรโมท
นี่ฮาว
เอาโบกมือให้พี่เขาหน่อย
เป็นคือไอ้
เดี๋ยวเขา
จะจ้าง
เอาพี่เอ๋นี่มีเทคด้วยเมืองโบราณ
อันนี้คืออะไรครับ
มีเทคด้วย
คืออะไรอ่ะ
อ้าวเขานอนชิลเขานอนชิลอยู่ริมน้ำ
ตายตาย
สวยจัง
สวย
สวยสวย
บ้านเขา
ทำอลังการค่ะแม่
อยู่อย่างนี้แล้วใครจะไปอัมพวา
มอส
หนู
ไม่ใช่
มีร้องเพลง
อันนี้ถือว่าคนไม่เยอะเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวคนน่าจะเยอะมาก
ไม่เยอะค่ะถ้าเป็น
ไม่ใช่เขาทำแบบเฮ้ยมีเด็กอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออ๋อเป็นภาพ
ถ้าจะฟัง
เราจะเชื่อคนมานะชื่อห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอ๊ะดูดูตรงนี้
นี่ก็แบบบ้านเก่า มันเป็นเมืองโบราณ
ว่าแล้วเรียนมาหลายที่แล้วเนี่ย
ไม่ได้เรียนที่ดูบ้านดิดูขามีคนขายยกขาขึ้นไป
โรงแรมโรงแรม
โอ้เขานอนชิลเขานอนชิลอยู่ริมน้ำ
ลุงอยากลุงอยากตกในอุโมงค์ไหมครับ
อะไรนะ
ครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังล่องเรืออยู่ที่แม่น้ำถัวเจียง ที่เมืองเฟิ่งหวง มณฑลหูหนานประเทศจีนครับ เมืองโบราณนี้มีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเมืองหงส์นะครับ สังเกตนะครับ บ้านเรือนทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเมืองเก่าครับ สร้างด้วยไม้ครับเมืองถัวเจียงแห่งนี้นะครับ ตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิงครับ แล้วก็ยังคงเก็บวัฒนธรรมไว้ได้อย่างดีนะครับ
六月的风轻轻绕，古城的青石板静静笑，桥下的水悠悠流，一抹夕阳，迎风天边的鸟。凤凰的街，千年的调，脚步轻声，故乡中飘。家人的笑，回荡树梢。六月的梦，凤凰环绕。父亲只愿山的腰，母亲在桥边卖花草，孩子追着蝴蝶跑，那片古老岁月仍然在跳。是谁在桥头轻声唱？是谁在巷尾画灯光？凤凰的街，千年的调，脚步轻声，故乡中飘。家人的笑，回荡树梢。六月的梦，凤凰环绕。
ด้านคือสะพานสายรุ้งนะครับ
茶香氤氲，湖心田。
อันนี้คือสะพานสายรุ้งใช่ไหมครับ
没有没有。
มีเด็กบวชยาอยู่นะครับ หรือบวชชาก็ไม่รู้ครับ อันนี้จะมีสะพานกระโดดสะพานสายรุ้งครบเลยนะครับตรงนี้